Contact Poster iOS สิบเจ็ด นะครับ มีฟังก์ชันเด็ดนั่นคือ Contact Poster นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Contact Poster ครับ ก่อนหนึ่งครับเรามาที่ Phone นะครับ แล้วก็มาที่ Contact นะครับทางด้านบนสุดจะเป็นการ์ดของเรานะครับ กดเข้าไปเลย นี่ผมทำไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มได้อีกนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไป Edit นะครับ แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น photo นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะแนะนำรูปที่เราเคยถ่ายนะครับ เป็นภาพเดี่ยวๆนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปอยู่ในอัลบั้ม กดเข้าไป นี่นะครับ จากนั้นเรากดรูปนี้ครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะปรับขยับได้นะครับ ส่วนฟอนต์ก็เลือกนะฮะหนาบางได้นะครับ นี่เปลี่ยนสีได้จะเอาสีอะไรก็เลือกเอาหรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ จิ้มได้เลยนะครับ